ครับก็สวัสดีนะครับผม Joey Sapphire นะครับ อี พี นี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับเป็น อี พี ที่ห้านะครับ วันนี้ก็เส้นทางกลับบ้านเวลาเดิมๆนะครับ ท้องฟ้ายังแจ่มใสแดดดีเหมือนเดิมนะครับมีฝนมาแล้วแต่ก็ยังโอเคอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องดนตรีเลย นะครับตอนนี้เพลงก็ คิดออกมาเรื่อยๆเลยนะครับช่วงนี้มีมีเพลงที่เคยแต่งไว้อยู่ เมื่อนานมาแล้วเนาะยี่สิบปีแล้วนะครับเพลง ไอ ไอ นะครับตอนนั้นเตรียมจะส่งค่ายแต่ก็ยังไม่ได้ส่งคิดไว้ แต่งไว้นะครับแต่ก็ไม่ได้จดไว้นะครับแค่คิดคิดไว้แล้วก็เพิ่งเอามาทำใหม่ นะครับลงตัวอย่างไปแล้วนะครับก็ลองรับชมรับฟังได้นะครับที่ช่องนะครับ ไม่จะเป็นทุกเส้นทางเลยนะครับที่ผมลงไว้ของผมเองมีหมดนะครับตรงนี้เนาะ ก็ลองดูนะครับ ก็เป็นเพลงช้าๆซึ้งๆเนาะแต่ก็จะมีกีตาร์ที่มันซึ้งๆกีตาร์โซโล่ก็เป็นกีตาร์ไฟฟ้านะครับ แต่ตัวเพลงเองนะครับทีมเพลงเองก็จะใช้เป็นลายกีตาร์โปร่งนะครับตรงนี้ เนาะ นะครับเดี๋ยวลองรับชมรับฟังเต็มเพลงปีนี้ได้ฟังแน่นอนครับตอนนี้ลงตัวอย่างท่อนฮุกไปแล้วนะครับก็ลองฟังดู เนาะส่วนเพลงนะครับก็เป็นคีย์ E นะครับ drop E flat นะครับตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเล่นดูส่วนใหญ่ผมจะเล่นสายเปิดนะครับมันจะมีมิติแล้วก็ ว่างและทำให้คอร์ดมันเพราะด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวลองดู เนาะแล้วก็มีเพลงอื่นๆอีกนะครับเพลงช้าก็มีอีก นะครับก็น่าจะออกปีนี้เหมือนกันหมดนะครับเพลงช้าก็จะมีอยู่นะครับที่สุดแล้วของหัวใจนะครับตรงนี้กำลังเพิ่งเขียนนะครับ ตอนนี้ก็เกือบ จบแล้วนะครับเพลงนี้เนาะก็เป็นเพลงซึ้งๆเหมือนกัน soft soft นะครับฟังได้ง่ายๆนะครับเพลงนี้ก็อยู่ในคีย์ D drop E flat นะครับก็จะมี อยู่อยู่ในคอร์ดอยู่แล้วเดี๋ยวไว้พอเสร็จงานเดี๋ยวอธิบายให้ฟังส่วนเพลงเก่าๆที่ว่าจะอธิบายเดี๋ยวจะเริ่มเร็วๆนี้แล้วนะครับ ว่าเล่นยังไงเป็นยังไงเนาะโอเคตอนนี้ขอกลับบ้านก่อนนะครับก็ขอบคุณมากครับ